ครับ สวัสดีครับ ผมไว้นวัฒน์ผู้ที่งามครับ
แล้วผมกัปตันชลธรครับ ใช่ครับ ก็ปีนี้เป็นคนหล่อขอทำดีปีที่ 2 ของพวกเราทั้งสองคนแล้วครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจมากที่ได้เป็น ได้ร่วมกิจกรรมนี้อีกครับ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็รู้สึกสนุกทุกครั้งที่ได้ทำนะครับ
ใช่ครับเองก็เหมือนกันครับ เพราะเราได้เป็น มาใน ทำในตรงเนี้ยเป็นปีที่2ครับ เพราะปีที่แล้วเราก็ไป รักษาแบบดูสัตว์ที่เจ็บอะไรประมาณนี้ก็สนุกดีครับ เป็นวันที่เราได้รีแลกซ์ในการทำอะไรพวกนี้ครับ
ก็ที่ plan ไว้เราอยากจะทำเกี่ยวกับฝนหลวงกันครับ เพราะว่ามันเป็นโครงการที่แทบไม่มีคนได้ทำเลย แล้วก็กำลังจะเข้าหน้าแล้งแล้วด้วย ก็อยากจะทำแบบเพื่อแบบชาวนาชาวไร่ผู้ประสบภัยต่างๆ ในภัยแล้งครับแล้วก็แบบศึกษาหาความรู้มาที่โรงเรียนก็สอนก็อยากจะนำความรู้ตรงนี้มาใช้ด้วยครับ ก็มีแผนสำรองเผื่อแบบทำไม่ได้เพราะว่าฝนหลวงก็แบบต้องนั่งเครื่องบินมันใหญ่มากครับผมแต่ก็แบบคิดไว้ก่อน ถ้าเกิดแบบแค่คิดเราอยากทำมันก็น่าจะทำได้ครับผมแผนสำรองของเราก็
โลครับ ดอยอังคาร
ดอยอ่างขางครับผมขึ้นดอยเพราะว่าดอยอ่างขางถือว่าเป็นที่ปลูกเกษตรที่ใหญ่ของประเทศไทยแล้วแบบผมก็เคยไปเที่ยวแล้วก็รู้สึกประทับใจมากๆตอนไปเที่ยวทั้งพืชผลเกษตรต่างๆด้วยครับผมก็ตาม พระเจ้าอยู่หัวเลยครับเราก็ต้องแบบ research หาข้อมูลว่าโครงการพระราชดำริของในหลวงมีอะไรบ้างครับปีนี้ก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากจะทำกิจกรรมร่วมกับแฟนๆครับเพราะว่า เราสามารถได้ทั้งแบบทำความดีร่วมกันด้วยครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมด้วยครับครับผมก็ปีนี้คนหล่อขอทำดีปีที่9นะครับก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาทำดีไม่จำเป็นต้องเฉพาะแคมเปญนี้แต่ทำดีตลอดทั้งตลอดไปเลยครับเพราะว่าใครๆก็สามารถทำความดีได้ครับ